ถั่วแระนี่นอกจากจะเชียร์บอลเก่งแล้วยังออกรายการนู้นรายการนี้เยอะแยะไปหมด
รายการอะไร
หนูเชิญยิ้มว่าแจ๋วๆนะเจอถั่วแระหงายท้องไปเลย
ทำไม
เอ้าดาราดังตอนนี้หนังละครไม่รู้กี่เรื่อง
มันเล่นช่องไหนเนี่ย
ไปอยู่ที่มุมไหนของโลก
เอ้า
ช่องเจ็ดเนี่ยหมาดๆบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นออกทุกวัน
เรื่องอะไรวะ
สายโลหิต
เป็นตัวอะไรน่ะ
กระเจียวสอนราม
โอ้
เขาเล่นอยู่
พี่เป็นใครอ่ะเป็นใคร
ถั่วแระ
โอ้โหข้อมูลลบเลยกู โอ้ เป็นใครเนี่ย
ถั่วแระ
เออสีอยู่ไหนสี
สีอยู่นี่
เออตากูฝ้าฟาง เออถั่วแระจริงๆด้วย
รู้ได้ไง
ปากเหม็นเหมือนขี้เลย โอ้สีช่วยโอ้
พอนุ้ยพอเถอะ
ข้อมูลลบ
เลิกเล่นได้แล้วไอ้มุกปากเหม็นเนี่ยมันโคตรเก่าเลยนะเราเป็นตลกน้องใหม่เนี่ยเราควรจะหามุกใหม่ๆแปลกๆแหวกแนวมาให้เด็กๆขำๆกัน
ให้ตายไม่ได้เล่นมุกเลยถ้าพูดเท็จนะต่อหน้าไฟรถคว่ำตายเลย แล้วรถบีเอ็มถอยมาใหม่
มึงไม่มีรถมึงไม่ต้องสาบานหรอก ถ้าสาบานนู้นก็ตายฟรี พอเธอไอ้อำปากมงปากเหม็นเนี่ยจนเด็กทรงเด็กเสิร์ฟเนี่ยเดินสวนก็อุดจมูกหมดแล้ว
เหม็นเรื่องพี่ที่หลังนะพี่จะพูดกับผมนะพี่พูดใส่หน้าผมเนี่ยนะพี่ขี้ใส่ถุงให้ผมดูดเลยดีกว่า ผมยังมีศักดิ์ศรีมั้งตรงนั้นอะ
มันจะเหม็นได้ไงเป็น character ของพี่ถั่วแระเขา
ไม่ character อะ
ขนาดพี่นั่งแท็กซี่ทุกวันนะแท็กซี่ยังบอกเลยพี่สีพี่ถั่วแระได้ปากเหม็นจริงหรือเปล่าพี่ก็บอกตรงๆว่าไม่เหม็นหรอกเป็นบางครั้ง
เออยังมีเลยยังมีอ่ะ
ไม่มี
มันมีเชื่อดิ
อ่ะถ้าหากว่าพี่ถั่วแระปากเหม็นจริงพี่จะกล้ายืนตีสนิทชิดเชื้อเขาเหรอ เห็นไหม
สนิททำไมยืนห่างกันจัง
พี่เป็นคนแอค พี่ชอบเชียร์บอลจนเสียงแห้ง
อ่า
ไม่เหม็นหรอกเนาะตลกตลกตลก
หลอกหลอก
นั่นน่ะ หลอกหลอก
ตลกตลก
โอ้โห ทำได้ไงวะเนี่ย
โอ้โห
สีเป็นไร
ขนมทั้งแตกแทบออกเลยกู
โอ้โหกินโคตรหรูเลยห้าบาท
โอ้โห จะเหม็นได้ไงเขาเป็นดาราดัง
ดาราดัง
ที่เตะกับเกาหลีเห็นหรือเปล่าฮะเกาหลีน้ำตาร่วงไอ้พวกที่เชียร์เกาหลีนะมันมีอยู่มุมนึงไอ้ชุดสีแดงๆที่โบกธงเกาหลีแม่งสลบเป็นคนตาย เพราะถั่วแระฮะ ถั่วแระนี่นอกจากจะเชียร์บอลเก่งแล้วยังออกรายการนู้นรายการนี้เยอะแยะไปหมด
รายการอะไร
หนูเชิญยิ้มว่าแจ๋วๆนะเจอถั่วแระหงายท้องไปเลย
ทำไม
เอ้าดาราดังตอนนี้หนังละครไม่รู้กี่เรื่อง
มันเล่นช่องไหนเนี่ย
ไปอยู่ที่มุมไหนของโลก
เอ้า
ช่องเจ็ดเนี่ยหมาดๆบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นออกทุกวัน
เรื่องอะไรวะ
สายโลหิต
เป็นตัวอะไรน่ะ
กระเจียวสอนราม
โอ้
เขาเล่นอยู่
แล้วสอนรามไม่มีบทเยี่ยวด้วยจะเห็นมันเหรอน่ะ โอ้โหแค่นี้มาคุยหลบไปเลยดารามันต้องช่องสามนี่นี่ครับทุกเกียรติเด็กเด็กนี่ติดกันงอมแงมเลยจันทร์ถึงพุธบ่ายสามโมงเจอเขาแล้ว
เล่นเรื่องอะไรฮะ
ไอ้ชินจังไอ้เด็กกวนสตีนน่ะ ไอเด็กเวนห้าร้อย
พูด ตอนนี้ครับในกรุงเทพฮะผมดีใจจริงผมออกจากบ้านมาผมโคตรดีใจเลยฮะ
เรื่องอะไรล่ะ
คนกรุงเทพรู้จักผิงไฟเป็นแล้วฮะ เออบ้านเรามีหนาวแล้วเว้ยเออแล้วแม่งร้อนจะตายแม่งใส่เสื้อแจ็คเก็ตไอ้บ้า
มันต้องเอาให้หรูหน่อยแบบนี้เขาไม่ใช่
แฟชั่น
เล่นตลกอย่างเดียวเขาข้าวอะไรสวนอาหงสวนอาหารเขาก็มี
นุ้ยเคยไปกินเหรอ
ก็ที่ไหนอะเปิดที่เพชรบูรณ์อะ
อ๋อสาขาที่ไหนพี่
ใช่ สาขาที่สี่ละ
สาขาที่สี่ถ้าเกิดท่านไปแถวเอ่อแถวเหนือหรือว่าแถวอีสานเนี่ยเพชรบูรณ์นี่อยู่
อีสาน
อีสานแครายก็มี
อีสานใช่ไหมฮะ อ๋อแนะนำคนที่ต่างจังหวัดกันสิ
อ๋อได้
เพชรบูรณ์ฮะถนนมีเลนเดียวนะครับอันตรายมากถ้าไปทานกันนะครับที่เพชรบูรณ์นะฮะแล้วก็หนาวก็หนาวนะครับอาหารนี่เป็นไขร้านเขานะฮะ
อ้าว
ยิ่งต้มยำนี่นะวางปุ๊บไขเลยเป็นไขเลย
เฮ้ยแล้วใครจะไปกินอะนะ
เราพูดให้ฟังไงว่าต้มยำเป็นไข
อ้าว
แต่ในกรุงเทพครับต้มยำไม่เป็นไขฮะ
อ๋อ
ต้มยำอร่อยมาก
ที่ไหนที่ไหน
แคราย
แคราย
ครัวถั่วแระฮะสังเกตได้จังหวัดนนทบุรี
ครับ
นะครับสะพานลอยที่สาม
ร้านอยู่กลางสะพานลอย
อยู่ ไม่ใช่รังนก
เลย เลยไปเลยไป
อ๋อเลยไป
สะพานลอยที่สามแล้วเลี้ยวขวาฮะ
เลี้ยวขวา
สังเกตง่ายครับตรงข้ามมีปั๊มน้ำมันเลขศูนย์มีไส้
โอ้ยคิวเอกไอ้สี เด็กที่ไหนวะเนี่ยโคตรโง่เลย
มันเป็นอะไรนะ
คิวเอก
อ่าตรงข้ามปั๊มน้ำมันคิวเอกนะฮะเข้าไปประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรครับถามสำล้อได้นะฮะที่จังหวัดนนทบุรีแครายนะครับว่าร้านครัวถั่วแระอยู่ตรงไหนสำล้อจะรู้ทันที
เออ ครับ
อาหารการกินครับบอกตรงๆฮะแม่ช้อยไม่ต้องมารำป้าอ่ำไม่ต้องมาชิมเพราะว่าเราทำกินกันเอง
อืม
เคยทานที่นี่ไหม
อะไรฮะ
ผักบุ้งทวิต
เฮ้ยมีมีแต่ผักบุ้งลอยฟ้า
คู่แข่งกัน
มันทำไงอ่ะ
อ้าวถ้านุ้ยเข้าไปในครัวนะนุ้ยขำกิ้ง
ทำไม
เมียเขาเป็นกุ๊ก
อ๋อทำเอง
อ่านี่เมียเขาเป็นกุ๊กฮะผักบุ้งทวิต
เออเออผัดไปเต้นไปอ่ะ
เมียเขาขาเป๋
อ้าว
ถ้าไม่เต้นเส้นเอ็นยึดผักบุ้งไหมแล้วทำชำนาญด้วยนะเอาเตาหลิวคนฟับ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 งัดปุ๊บเอาจานแบ่งรับโป๊ะแล้วเดินเสิร์ฟเองด้วย
เออ ยังไงกัน ปั๊บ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  ปุ๊บ โป๊ะ แอว แอว
ผักบุ้งทวิต
ครับ
อาหารการกินในร้านนี่นะถูกทุกอย่างมีแพงอยู่อย่างเดียวอย่าสั่งกิน
อะไรพี่
ปูผัดผงกะหรี่
จะแพงเท่าไหร่อ่ะอย่างเก่งก็สองร้อยเจ็ดสิบ
บ้าที่นี่ขายได้แต่ร้านครัวถั่วละสองพันเจ็ด
อ่า โอ้โหทำไมแพงกันนะ
ค่าปูสามร้อยแต่ต้องจ้างกะหรี่มาบดเป็นผงอีกสองพันสี่
โอ้โห ทีหลังไม่ต้องไปจ้างไอ้เสียตังค์แล้ว
ทำไมอ่ะ
เมียเขาอะบดได้
ฮะ เมียพี่เป็นรีเหรอ
กูเถียงมึงเหรอ ไม่แพงครับ
เมียแก
อาหารในร้านไม่แพง
มีอะไรบ้าง
อาหารจานเด็ดเลยครับ แกงเป็ด จานใหญ่ๆนี่แปดสิบบาท
อ๋อแล้วจานเล็ก
แปดสิบบาท
อ้าวทำไมไม่ลดอ่ะ
เอ้าของเท่าเดิมเปลี่ยนแต่จาน ไปทานกันให้ได้ครับท่านไข่เจียวใส่เปลือกด้วย
อ้าวใส่ทำไมอ่ะ
เอ้าให้มันกรอบ
อ้าวแล้วใครจะกินนะ
เอ้าไม่กินมึงก็เขี่ยทิ้งไป ยากเหรอ
โอ้
ไอ้บ้า
โหนี่พูดถึงจานแกเล็กซี่ปรับปรุงหน่อยฮะเฮียตีฮะเฮียตีเล็กครับนะฮะ ผมรู้จักคุณตั้งแต่ปลาคาร์ฟยังตัวนิดๆอยู่นะฮะเดี๋ยวนี้ตัวเบ้อเร่อแล้ว
ทำไมพี่
หลายร้อยตัวด้วยปลาคาร์ฟอยู่ข้างหน้าแกเล็กซี่เนี่ยนะปรับปรุงไหนจานอย่างเงี้ยบอกตรงตดแมว
สวยนะพี่
นะ มันสวยตรงไหนเนี่ย ขี้ตะลุย
อ้าว
จานแบบนี้ตกเผลอแตก
อ้าวมีส่วน
ร้านลูกพี่ผมครับครัวถั่วและจานทุกใบตกไม่มีแตก
ใช้เอ่อซุปเปอร์แวร์อย่างดี
สังกะสีล้วนๆข้างขอบจานเขียนสวยด้วยนะ
ยังไง
พ่อจรูนอุทิศให้กับแม่วิไล
เออดีเว้ย
ของแท้ยกตูดจานขึ้นมาดูสวยมาก
ยังไงพี่
อักษรตัวเดียววอแหวน
ครัวถั่วแระ
วัดอะไรวะ
อ้าว ยืมวัดมาเนี่ย
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ กดเลยครับ กดเลย กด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 เลยครับ อย่างนั้นแหละครับ กดเลยครับ